ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลกวันนี้เรามีอีกหนึ่งยานพาหนะไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า มันคือ Apollo Go Electric Bike สองพันยี่สิบหก รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดีไซน์ล้ำอนาคต ที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับความสปอร์ตอย่างลงตัว Apollo Go Electric Bike สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งในด้านสมรรถนะ การขับขี่ในเมืองและความสะดวกสบายในทุกเส้นทางเริ่มจากดีไซน์ภายนอกต้องบอกเลยว่ามีความโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น ด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวตัวถังเพรียวบางช่วยลดแรงต้านลม พร้อมใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทนทานต่อการใช้งานในระยะยาวสีตัวรถเน้นโทน matte black ผสม metallic blue ให้ความรู้สึกพรีเมียมและทันสมัยอย่างแท้จริง ส่วนของไฟหน้ามาในรูปแบบ แอล อี ดี strip ดีไซน์บางเฉียบให้แสงสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ ในขณะที่ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันออกแบบให้ดูทันสมัยและเข้ากับรูปทรงตัวรถอย่างลงตัว แฮนด์บาร์ถูกออกแบบให้กระชับมือ ควบคุมง่ายและแผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลความเร็วระยะทางแบตเตอรี่และโหมดการขับขี่อย่างครบถ้วน ในด้านสมรรถนะ Apollo Go Electric Bike สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ให้แรงบิดทันทีที่บิดคันเร่งทำให้การออกตัวนั้นนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ความเร็วสูงสุดสามารถทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่มีความจุสูง สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และที่สำคัญรองรับการชาร์จเร็ว ทำให้ชาร์จจาก ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาประมาณ สี่สิบ นาที ระบบกันสะเทือนใช้โช้คอัพคุณภาพสูง ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อความนุ่มนวลและมั่นคงแม้เจอถนนขรุขระ ล้อใช้วัสดุแข็งแรงและยางเกรดพรีเมียม ช่วยให้เกาะถนนได้ดีทั้งในสภาพถนนแห้งและเปียก ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งสองล้อ พร้อมระบบ เอ บี เอส ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะหยุดรถกระทันหัน Apollo Go Electric Bike สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย เช่น Eco สำหรับประหยัดพลังงาน สปอร์ตสำหรับสมรรถนะสูงสุด และ City สำหรับการขับขี่ในเมืองทำให้ผู้ขับสามารถปรับการทำงานของรถให้เหมาะสมกับสภาพการใช้งานในแต่ละวันได้อย่างง่ายดาย ในเรื่องของเทคโนโลยีอัจฉริยะรถคันนี้มาพร้อมระบบเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ผู้ขับสามารถตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ ตำแหน่งรถและบันทึกเส้นทางการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังมีระบบกันขโมยที่สามารถแจ้งเตือนผ่านมือถือทันทีหากมีการเคลื่อนย้ายรถโดยไม่ได้รับอนุญาต การออกแบบเบาะนั่งของ Apollo Go Electric Bike สองพันยี่สิบหก ก็ให้ความสำคัญกับความสบายเบาะนั่งนุ่มรองรับสรีระได้ดีและมีตำแหน่งการนั่งที่เหมาะสมสำหรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสารด้านหลัง ที่วางเท้าถูกวางในตำแหน่งที่ช่วยลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ทางไกล แม้ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแต่ ApolloGo ก็ไม่ได้ละเลยในเรื่องของความแข็งแรงและความทนทาน ตัวเฟรมถูกออกแบบให้รองรับน้ำหนักได้มาก และมีการป้องกันน้ำและฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี ที่เหมาะสำหรับการใช้งานในสภาพอากาศหลากหลาย ในแง่ความคุ้มค่า Apollo Go Electric Bike สองพันยี่สิบหก ถือว่าตอบโจทย์ทั้งในด้านราคาสมรรถนะและคุณภาพเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน การที่สามารถวิ่งได้ไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้งและใช้เวลาชาร์จสั้น ถือเป็นจุดเด่นที่ทำให้หลายคนให้ความสนใจเป็นพิเศษ สรุปแล้ว Apollo Go Electric Bike สองพันยี่สิบหก เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ผสมผสานความสวยงาม ความแรงความประหยัดและเทคโนโลยีล้ำสมัยเอาไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับคนที่มองหาพาหนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงความเร้าใจในการขับขี่ ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม CarVibe เพื่อไม่พลาดข่าวสารและการรีวิวยานพาหนะรุ่นใหม่จากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ